เราไม่ได้โอนอะไรเลยแต่ว่า identity เราอะโดนขโมยไปแล้วเขาก็เอาไอ้ความเป็นตัวตนนั้นนะไปทำธุรกรรมนู่นนี่นั่นนะอาจจะเอาชื่อเราไปใช้ อาจจะสวมรอยอะไรเงี้ยเป็นต้น
ชัวร์ก่อนแชร์พอดแคสต์ชุด The Cyber Mindset สร้าง Mindset ใหม่ให้ห่างภัยบนโลกไซเบอร์ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่ชัวร์ก่อนแชร์พอดแคสต์นะครับวันนี้อยู่กับผมพีรพล อนุตรโสตนะครับและนี่คือซีรีส์พิเศษที่ชื่อว่า The Cyber Mindset นะครับกับอาจารย์ปริญญา หอมเอนกผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์นะครับซึ่งอาจารย์ได้ นำเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือนะครับที่กำลังจะวางจำหน่ายวางแผงนะครับแล้วก็มีการเผยแพร่เป็นหนังสือเล่มแรกที่จะมีการพูดเรื่องของ การป้องกันและระมัดระวังภัยไซเบอร์นะครับในสไตล์ที่ประชาชนทั่วไปอ่านได้ง่ายมากๆจริงๆนะท่านที่ติดตามฟังชัวร์ก่อนแชร์พอดแคสต์มาโดยตลอดนะครับในซีรีส์นี้คงจะได้เข้าใจแล้วก็เห็นด้วยนะครับกับผมว่า หนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่ง เนื้อหาที่สำคัญนะครับที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางไซเบอร์ให้เกิดขึ้นกับประชาชนผู้อ่านทุกๆคนนะครับและตอนนี้อาจารย์ก็อยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ปริญญาครับ
สวัสดีครับคุณโยครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ในบทที่3นะครับซึ่งบทที่3ในตอนที่แล้วเนี่ยอาจารย์ก็ได้เล่าถึงภาคปฏิบัติมากๆเลยคือ7วิธีสังเกตเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อทางไซเบอร์นะอย่างเช่นเรื่องของการ ถามหาผู้ส่งนะครับแล้วก็การคิดว่ามันดีเกินไปไหมการตรวจสอบเนื้อหาการตรวจสอบแหล่งที่มานะครับแล้วก็การทำความเข้าใจว่าสิ่งที่กำลัง ถูกถ่ายทอดโดยคนร้ายอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันผิดปกติอย่างไรนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาต่อกันอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งก็มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจและใกล้ตัวมากๆนะครับเป็นเรื่องอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็จะเป็นเรื่องที่พวกเราก็เจอกันบ่อยๆนะฮะแล้วก็ อาจจะไม่ได้สังเกต
ครับ
นะครับบางคนก็อาจจะสังเกตบางคนก็อาจจะไม่ได้สังเกตอย่างเงี้ยก็คิดว่ามันจะเป็นสาเหตุของการที่ เราจะ ต้องเสียตังค์ฮะต้องเงินออกจากกระเป๋าอะไรเงี้ยโดยไม่ได้ตั้งใจคือเงินออกจากกระเป๋าเนี่ยมันมีสองแบบคือ หนึ่งเราโอนเอง
ครับ
ไปหลงเชื่อไปโลภไปโดนหลอกอะไรเงี้ยแล้วเราเต็มใจโอนไปเอง แบบนี้มันไม่ใช่การแฮ็กอ่ะมันเป็นการแฮ็กใจมากกว่า นะแต่อีกแบบนึงคือ เราไม่ได้โอนอะไรเลย แต่ว่า identity เราอะโดนขโมยไป
อืม
ความเป็นตัวตนเราโดนขโมยไปแล้วเขาก็เอาไอ้ความเป็นตัวตนนั้นนะไปทำธุรกรรมนู่นนี่นั่น นะอาจจะเอาชื่อเราไปใช้ อาจจะสวมรอย อะไรแบบนี้แล้วในที่สุดความเสียหายมันก็กลับมาที่เรา
ครับ
นะเหมือนคนมันเอาไอดีเราไปทำชั่วเราก็ต้อง ไปรับบาปอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นะหรือว่าเขาสามารถจะมีข้อมูลเราครบ และเขาก็กลายเป็นตัวเราเลย
อืม
คือติดต่อไปยัง call center ท่าไหนไม่รู้กดไปกดมานี่ เราตัวจริงกลายเป็นตัวปลอมเขาตัวปลอมกลายเป็นตัวจริงเลย
อืม
อันนี้มีเห็นเยอะมาก
ครับ
นะเพราะนั้น identity ของเราเนี่ย ทุกวันนี้เราเรียกมันว่า Digital Identity
อืม
ก็คือ แบงก์จะคุยกับเราเนี่ยก็ไม่ได้คุยกับเราแบบเดินมาที่เคาน์เตอร์อะไรอย่างนี้ถูกป่ะ
ครับ
เขาต้อง assume ว่าคนโอนเงินนี่เป็นคุณโย คนรับเงินก็เป็นอาจารย์ปริญญาคือมัน ต้อง assume มาหมดอ่ะมันไม่รู้หรอกว่าไอ้คนที่เข้ามาใช้จริงๆอ่ะ มันเป็นใครจริงป่ะ
โอ้จริงนะเรานึกถึงภาพเป็นตู้ ATM อย่างนี้นะฮะ พออาจารย์พูดอย่างนี้แล้วนึกภาพตามเนี่ยก็จริงเหมือนกันนะเราไปตู้ ATM สมมุติว่าเราเอาบัตรของญาติไปนะบัตรของพ่อแม่พี่น้องบัตรของ ญาติเราหรือเพื่อนเราไปกดเงินแทนโดยที่อาจจะช่วยเหลือเขาแล้วก็รู้จักกันแล้วไปกด ธนาคารไม่ควรจะจ่ายเงินให้เราถ้าเขารู้ว่าเราเป็นใครเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของบัตรตัวจริงแต่ในความเป็นจริงแล้ว เราไม่ใช่เจ้าของบัตรตัวจริงแต่ธนาคารก็ยังจ่ายเงินออกมาจากตู้ ATM ให้เราอยู่เพียงเพราะเราถือบัตรและรู้รหัสแค่นั้นเอง อันนี้คือตัวตนอย่างที่อาจารย์พูดถึงนะครับดังนั้น
ใช่ อันนี้มันคือ Digital Identity นะ
ครับ
มันไม่ใช่ Real World Physical Identity แต่จริงแล้วนะ
อืม
ATM มันก็ยังดีกว่า Mobile Banking ตรงที่ว่ามันมีกล้องครับผม
ครับ
พอเหตุเกิดแล้วก็มาไล่ดูได้ใช่ไหม
อืม
แต่ความเสียหายมันก็ไปแล้ว
ครับ
แต่ Mobile Banking เนี่ยจะไปรู้ได้ไงว่าใครเป็นใครอ่ะ ใครถือเครื่องอยู่ ล็อกอินทะลุจอมาได้มี password ก็คือคนนั้นแล้วถูกไหมล่ะ
โอ้ อันนี้คือต่อยอดมาจากตู้ ATM ถ้าคุณผู้ฟังนึกภาพตามแล้วก็เรียกว่า fast forward นะฮะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างรวดเร็วเนี่ยตอนนี้คือเราสามารถจะเอาเงินออกจากบัญชีเราได้โดยไม่ต้องไปตู้ ATM แล้วนะแล้วมันก็แบบที่อาจารย์บอกเลยคือ mobile banking หรือว่าทำได้บนแอปพลิเคชันบนมือถือเลยทีนี้ไปกันใหญ่เลยนะฮะก็คือ ไม่ต้องเดินไปไม่มีกล้องถ่ายว่าใครเป็นคนกดเงินออกไปด้วยนะครับ
ครับ มันก็จะเป็นลักษณะที่แบบ
ฮะ
virtual แบบ virtual มากๆเลยอ่ะ
อืม
ไม่สามารถจะเห็นตัวจริงได้ เพราะมีกล้องมานั่งถ่ายเราที่มือถือว่าเป็นเราหรอกถูกไหม
อืมอืม ผมมันอันตรายกว่าเดิมเยอะมาก
เพราะฉะนั้นแบงก์ก็ต้อง assume ว่าเป็นเราใช่
ครับ
assume ว่าเป็นเราแน่เพราะว่า เราถือรหัส password อยู่เพราะฉะนั้น term of use เนี่ย privacy policy ของแบงก์เนี่ย
อืม
ถ้าเราโหลด mobile banking มาเนี่ย เขาบอกว่าใครใช้โปรแกรมนี้มันก็เสมือนเป็นตัวเรา
อืม
ถ้าเกิดอะไรขึ้นในการ authen แล้วโอนอะไรเนี่ยแบงค์ไม่รับผิดชอบนะ
ครับ
เพราะว่าคุณถือกุญแจอยู่ในมืออ่ะ
อืม
คุณเอากุญแจให้คนอื่นมาขนของออกไปอ่ะ แล้วเอาเหมือนคุณเอาบัตร ATM ให้คนอื่นแล้วคุณเขียนรหัสบัตรไว้ข้างหลังด้วยอย่างเงี้ย แล้วคนอื่นเอาไปกดเอาแม่บ้านที่ทำงานในบ้านอ่ะ
อืม
ผมเคยได้ยินดาราเอ่ยคนดังๆเลยเอ่ย
ครับ
ก็โดนแม่บ้านตัวเองเนี่ยไปกดเงินออกมาเป็นแสนเป็นล้านยังมีเลย
อืม
แล้วเงี้ยจะไปบอกแบงค์ว่าช่วยใครคืนให้หน่อยเหรอ มันก็ไม่ได้เพราะว่าคุณไม่ได้ถือบัตรให้มันปลอดภัยแล้วก็คุณไปเขียนรหัสหลังบัตรไว้ด้วยอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เนี่ยไอ้เรื่องราวแบบเนี้ยมันก็กำลังจะเข้าสู่สถานการณ์ในปัจจุบัน
อืม
ว่าโอกาสที่ข้อมูลหลังบัตรหน้าบัตรจะหลุดอะไรเนี่ยมันโหมันเยอะมากอะเยอะแยะแต่แป๊ะไก่หมดเลยซึ่ง โอกาสที่มันจะหลุดมันมีสูงแล้วเราก็ระวังแล้วนะ
ครับ
มันก็ยังมีหลุดรอดไปได้แล้วมันบาปบริสุทธิ์เราไม่ได้โอนเงินอะไรให้ใครเลยแต่ว่ามันก็ เข้ามาสวมรอยโอนไปหมดบัญชีเราเงี้ย
ฮะ ครับก็
แล้วแบงก์ก็ไม่รับผิดชอบเพราะว่าเขา บอกแล้วว่าไอ้ device ต่างๆบัตรเบิดต่างๆเนี่ยเราต้อง โฮไว้ต้องถือไว้นะไม่ใช่เอาไปให้คนนู้นคนนี้ต้องพิสูจน์ทราบกันโหกว่าจะเคลียร์เงินกว่าจะอะไรกันได้นี่ก็เป็นความกันหลายเดือนอ่ะ
ครับตรงนี้นี่คือสำคัญเลยนะฮะสำหรับท่านผู้ฟังคือบางครั้งหรือบางท่านเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้คิดว่าเอ๊ะทำไม แค่เลขบางอย่างนะฮะสมมุติว่าเลขบัตรประชาชนเบอร์มือถือหรือข้อมูลส่วนตัว ชื่อนามสกุลที่อยู่เลขบัญชีนะพวกข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยบางคนบอกว่าก็ไม่เห็นสำคัญฉันไม่ใช่ดาราฉันไม่ใช่บุคคลสำคัญอะไรข้อมูลแบบนี้ไม่น่าจะมีอะไรมั้งรวมไปถึงนะเลขที่อยู่หน้าบัตรประชาชนเลขที่อยู่หลังบัตรประชาชนนะครับคือพวกข้อมูลใดๆที่มันควรจะเป็นของเราคนเดียวเนี่ยบางคนไม่ได้รู้สึกว่าสำคัญเพราะว่าคิดว่าตัวเองไม่สำคัญและคิดว่าข้อมูลตัวเองไม่สำคัญนะครับแต่ว่าวันนี้สิ่งที่อาจารย์นำมาบอกเรานะฮะก็คือว่าข้อมูลพวกนี้มันสามารถทำให้คนอื่นกลายเป็นตัวเรานะสวมรอยเป็นตัวเราได้เลยนะครับมันสามารถไปประกอบเป็นแบบนั้นได้เลยผมนึกถึง กระแสไม่กี่วันที่ผ่านมาก่อนที่เราจะบันทึกพอดแคสต์ชุดนี้นะฮะอาจารย์ มันจะมีคนที่ขึ้น Facebook นะบอกว่าจะดูดวงจากรหัส ATM ครับอาจารย์ แล้วก็มีคนเนี่ยไปเขียนว่ารหัส ATM ตัวเองคืออะไรเพื่อให้เขาดูดวงครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ โอ้วันนี้คือเห็นแล้วแบบหลายคนตกใจมากนะฮะเพราะว่า อันนี้คือเหมือนกับถ้าเขาเอาสิ่งนี้ไปประกอบกับอย่างอื่นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้
ก็อันนี้ก็ถ้ามีคนให้ไปแปลว่าเขาก็ไม่ได้ aware นะ
บางคนอาจจะ
และคนที่จัดดูนี่ก็ไม่ aware เหมือนกัน
คือคนที่จัดดูนี่คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาดูจริงหรือเปล่านะหมอจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ หรืออาจจะ คือเราก็ไม่รู้จริงๆนะแต่ที่แน่ๆคือมีคนเอารหัสบัตร ATM เนี่ยไปเขียนนะเป็นเลข6ตัว นะครับซึ่งจริงๆแล้วบางคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่ได้บัตร ATM ไปเขาได้แต่รหัสไปเนี่ยเขาจะไปทำอะไรได้จริงๆทำอะไรได้ครับอาจารย์ ได้แค่รหัสไม่ได้บัตรไป
ได้แค่รหัสไม่ได้บัตรไปเหรอ
ครับ
ปกติรหัสเนี่ยมันใช้กับบัตรฮะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันมีกดเงินไม่ต้องใช้บัตร
อืม
แต่ว่ามันต้องใช้ SMS
อืม
ใช้อะไรบางอย่างมาโผล่ที่ mobile app อะไรอย่างเงี้ยครับ
คืออาจจะ
มันก็ไม่หมูครับไอตัว mobile ก็จะกลายเป็นบัตรไปแทนบัตรไป
คนร้ายอาจจะ ถ้าเราคิดในแง่ร้ายก็คือว่าอาจจะเก็บข้อมูลไว้ก่อน นะฮะ ถ้าคิดในแง่ ร้ายๆแบบว่าซับซ้อนหน่อยนะครับ แต่ยังไงคือถ้ามันเป็นรหัสบัตรแล้วมันผูกกับบัตรใบนั้นและยิ่งถ้าใคร เปลี่ยนรหัสทุกบัตรก็จะยิ่งปลอดภัย แต่ก็ความเสี่ยงจะลดน้อยหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมว่าเขาอาจจะ profiling ไว้ก่อนแล้วก็
อืม
ไปดูว่าใช้รหัสนี้กับโซเชียลมีเดียหรือเปล่า
อ่า
หรือว่าใช้กับไอ้ Gmail หรือเปล่าบางทีคนก็ ใช้รหัสคล้ายๆกัน
อ่า
ใช่ไหมครับสมมติว่าใช้
วันเกิดนี่นะครับ
8899อะไรเงี้ยหรือว่า9988566อะไรเงี้ยมันก็พอเดาได้แล้วก็ เขาจะไปเคาะให้เขาอื่นด้วยไง
อืม
เผื่อมันจะฟุกๆว่า password username ของไอ้เขาเนี้ยก็กลายเป็น username password ของไอ้เขานี้ด้วย
อ่า
คนมันขี้เกียจจำใช่ไหมก็
ครับ
password เดียวกันหมดเลยแล้วกัน
อืม
ก็เรียบร้อยเลยอย่างเงี้ยจบเลย
อืม อันนี้ก็คือไม่ต้องมีบัตรเขาไม่ต้องเอาบัตรก็ได้แต่ว่าเขาเอา ลักษณะหรือว่าสไตล์การตั้งรหัสบัตรเนี่ยเอาไปลองใช้กับบัญชีอื่น
ใช่เขาเรียกเอา credential ไปแล้วมันก็กลายเป็นว่ามันไม่รู้อันนี้ไปโผล่อันนู้นอะไรเงี้ย
ๆครับ
ประมาณนั้น
นั่นก็เป็นเรื่องของรหัส
นะ
ATM นะฮะที่เป็นกระแสช่วงนี้แต่ว่าส่วนที่สำคัญมากๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง Identity นี่คือสิ่งที่อาจารย์จะเตือนเรานี่คือเป็นเรื่องไหนครับ
ก็เรื่องเกี่ยวกับเลขบัตรประชาชนนะ
ครับ
ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็เลขบัตรเครดิตแล้วก็เลขหลังบัตรเครดิต
อืม
นะแล้วก็เข้าใจก่อนว่าการที่จะพิสูจน์ identity ของคนได้เนี่ย ก็ต้องมาอ้างอิงข้อมูลส่วนตนบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคนคนนั้นถูกไหม
ครับ
อ่ะ คุณโยผมโทรไป call center อ่ะ สวัสดีครับคุณโยอย่างนี้เหรอ ก็มี Citibank มันที่ทำได้เพราะมันจำเสียงได้
อืม ครับ
แต่ธนาคารอื่นอาจจะว่าอ่ะ เพื่อความปลอดภัยของท่านมากันมาเลย ท่านชื่ออะไร
อืม
ชื่อนามสกุลเสร็จ ท่านมี เบอร์โทรศัพท์อะไรถามนู่นถามนี่ ไอ้พวกเนี้ยพอเราตอบถูกหมดอะ
ครับ
ตอบไปถามคำถามถูกหมดเขาจะปักใจเชื่อเลยว่าเป็นเราเลย
อืม
คราวนี้สั่งทำอะไรทำได้หมดละแต่กลับกันถ้ามันมีคนหัวใสมันมาโทรแล้วมันได้ข้อมูลเรามาหมดแล้วมันรู้ว่า call center จะถามอะไร
อืม
แล้วมันตอบถูกหมดเลยเนี่ยไม่หนาวหรอ กลายว่าเขาก็คือเราเลย อันนี้หลายคนไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้
อืม
นะว่ามันอะไรที่มันง่ายมันเดาได้มันอะไรแล้ว มิจฉาชีพเข้ามาดูโซเชียลด้วยประกอบร่างไปไปมาได้ข้อมูลครบ 4-5 องค์ประกอบก็ ตอบคำถาม call center ถูกหมดมันกลายเป็นเราเลยคันนี้
อืม
นี่แหละถึงบอกว่าเลขหน้าบัตรหลังบัตร ทั้งเครดิตและประชาชนเนี่ยจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดมากๆเลย
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
อืม
ครับเดี๋ยวเรามาเจาะกันหน่อยไหมว่าเป็นยังไง
ได้ครับ
คือบัตรทั้งหมดในใดในโลกนี้ เอาบัตรประชาชนก่อนเลย มันก็มีหน้ากับมีหลัง ทำไมมันต้องเอาเลขบางตัวไปไว้ข้างหลังด้วย
อืม
อ่ะคุณโยว่าที่ว่ามันออกแบบมายังไง
ทำไมต้องซับซ้อนขนาดนั้นนะฮะเลขบางเลขไปอยู่ข้างหลังบางเลขไปอยู่ข้างหน้า
ใช่ ใช่แล้วก็มันมีตลกนั้นอีก
ฮะ
บัตรเครดิตรุ่นใหม่ๆตอนนี้หลายบัตรหลายแบงค์เนี่ย ข้างหน้าไม่มีเลขเลย
ใช่
ไม่มีอะไรเลย
ผมเพิ่งได้มาใบหนึ่งอาจารย์เป็นอย่างนี้เลยครับ
แต่เลขอยู่ข้างหลังหมดเลย
ใช่ครับทั้งหมดอยู่ข้างหลัง แสดงว่า
ทำไม
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยเขาน่าจะต้องใช้แยกกัน หน้าบัตรหลังบัตรแต่เดี๋ยวนี้คือเขาไม่สนใจแล้ว
ใช่ ใช่ มันเสี่ยงกว่าเดิมไหม
อืม
ถ้าเข้าใจ principle ของการที่แยกหน้าหลังเนี่ย
ครับ
ก็จะพบว่าไอ้ที่มารวมกันอย่างเงี้ยคือไม่ถูก
อืม
คือเสี่ยง
อืม
มันเลยต้องเอาไว้ข้างหลังหมดเลยไง
อืม
แต่ทุกอย่างมันมีเหตุผลของมัน
ครับ
อ่ะว่าแล้วก็ล่ายาวเลย นะคือ การที่ต้องมีเลขหลังบัตรเนี่ย เพราะว่าเวลาจะทำอะไรธุรกรรมบางอย่างที่มันลึกซึ้งที่มันแบบสำคัญเนี่ย
อืม
เลขหน้าบัตรจะไม่พอฮะ
อืม
ข้อมูลหน้าบัตรเนี่ยยังทำธุรกรรมไม่ได้
ครับ
ต้องมี Laser ID ต้องมีโค้ดลับ CVV อะไรอย่างมันไม่รู้ละ ต้องอยู่หลังบัตร คราวนี้คำถามคือทำไมเลขพวกนี้มันไม่อยู่รวมกันหน้าเข้าไปเลยทีเดียวอ่ะ
อืม
ไม่ได้จบๆไปถูกป่ะ
อืม
คำตอบคือว่า เลขอยู่หลังบัตรเนี่ย เขาออกแบบมาให้สำหรับคนที่ถือบัตรเท่านั้นที่จะเห็นได้
อืม
เขาเรียกผู้ทรงบัตร
อืม
ถ้าคุณโยไม่ได้ถือบัตรอยู่ในมือเนี่ย คุณโยจะไปพลิกข้างหลังมาได้ไง
อืม
ใช่ไหมเขาออกแบบอย่างนั้นแบบ old traditional approach เลยนะแบบโบราณเลยนะ
ครับ
คือถ้าเป็นเจ้าของบัตรจริงเนี่ยต้องพลิกหน้าพลิกหลังได้
อืม
แล้วคนเราเนี่ยตอนมากรอกข้างหน้ามันก็กรอกลื่นๆเรื่อยๆไป แต่พอได้พลิกหลังเนี่ย mindset mind ของคนมันจะ trick ไปนิดนึง
อืม
trick ว่าเฮ้ย โอ้ยตรงนี้มันต้องสำคัญแล้วเว้ย
อืม
สามตัวหลังอะไรเงี้ย มันก็จะระมัดระวังมากขึ้น
อืม
ไม่ใช่ว่าพลิกหลังมาใส่เลยอะไรเงี้ยมันก็อารมณ์คนมันจะไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
อืม
เพราะนั้นมันคือแบบปราการด่านสุดท้ายของการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ไอ้สามตัวหลังบัตรหรือว่า laser ID ที่อยู่หลังบัตรประชาชนเนี่ย มันอาจจะมีโค้ดยาวเลยนะ JTA 1123457อะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นเลขแบบพิสดารมากอะ เลขเอาง่ายเลขอะไรก็ไม่รู้อะ แต่โทษทีนะทำธุรกรรมต้องใช้อะ ต้องคีย์เข้าไปให้ครบด้วยนะขาดไปตัวเดียวก็ไม่ได้
อืม
อันนี้เลยก็จะบอกว่าการที่ระบบไหนอะที่มันมีเลข Laser ID แบบนี้หรือว่าเลข CV หลังบัตร3ตัวเงี้ยแปลว่าเป็นระบบที่มันเป็นป้อมปราการด่านสุดท้าย
อืม
ก่อนที่เราจะตอบ yes อะไรไปว่าถ้าไม่มีโค้ดลับพวกนี้มันก็จะ activate อะไรไม่ได้ครับผม นี่มันเป็นอย่างนี้
อืม อืมอืมดังนั้น
ครับ
ไม่ใช่แค่ข้างหน้าหรือข้างหลังที่สำคัญอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าสำคัญทั้งสองด้านและยิ่งสองอันนี้เนี่ย อย่าคิดว่ารวมกันแล้วจะสะดวกขึ้นสำหรับเราคนเดียวนะจะสะดวกสำหรับคนร้ายด้วย <laughs> นะครับ
ใช่แล้วมาเอามารวมกันทำไมบัตรเครดิตรุ่นใหม่ๆข้างหลังเนี่ย
อืม อืมทำไมครับ
เอามารวมกันหมดเลย เฉลย
ครับ
เงินจะได้ออกจากกระเป๋าง่ายๆไง
อืม
เพราะว่าใช้อีคอมเมิร์ซสั่ง Grab สั่งโรบินฮูดสั่งอเมซอนอะไรเงี้ย ถ้ามาพลิกไปพลิกมาเนี่ยมันยากไง
ครับ
ก็หน้าเดียวเลยไงครบเลย ชื่อนามสกุลใช่ไหม
ครับ
วันเอ็กปลายเลข3ตัว3หลักจบเลย
อืม
หมูตู้เลยง่ายเลยแต่ว่าคนใช้เสี่ยง
อืม
กับตอนที่มันเป็นหน้าหลัง
ครับ
เสี่ยงมาอีกนิดนึง แต่ระบบเขาก็ดีพอที่จะเช็ค fraud เช็คการทุจริตแล้วเขาก็เตือนเราได้ ถ้าเราใช้บัตรเนี่ยไม่อยู่ที่วงเงิน อยู่ที่ว่าระบบ fraud detection เขาดีไหม ถ้าแบบ เอาไปใช้ในทางไม่ถูกต้องเนี่ย ก็แก๊ก1 2 3 ครั้งเนี่ย เขาต้องเตือนมาแล้วว่าเนี่ยอันนี้คุณใช้หรือเปล่า
อืม
หรือเราไปรูดอะไรที่แบบไลฟ์สไตล์เราเนี่ยเติมน้ำมันกินข้าว 1,000 2,000วันหนึ่งไปซื้อกระเป๋าชาแนล200,000เงี้ย
ครับ
มันไม่ควรจะให้ผ่าน
อืม
ทั้งที่วงเงินมีเหลือนะ แต่มันก็ไม่ให้ผ่านเพราะว่ามันผิดปกติ เราต้องชี้แจงเอาเราซื้อของขวัญให้แม่ให้แฟนให้ใครเรา อะไรก็ว่าไปเรามีเงินที่เราจะ afford ตรงนี้ได้ อ่ะก็เป็นเคส by เคสไปบางเคสก็ผ่านบางเคสก็ไม่ผ่าน เนี่ยนี่คือสิ่งที่โลกมันกำลังหมุนไปคือมัน real time แล้วมันก็มอนิเตอร์ตลอด เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับคนที่ใช้บัตรเครดิต
อืม
อะไรประมาณนี้
ครับดังนั้น เมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้วนะฮะทั้งเลขบัตรเครดิตเลขบัตรประชาชนเนี่ย เราก็จะต้องระวังข้างหลังเหมือนกันนะบางคนบอกว่าเลขบัตรประชาชนนี่ ไม่ค่อยมีอะไรเพราะมันอาจจะ ไม่ใช่ไม่ได้ทำให้เงินหายนะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยบางคนก็เห็นการถ่ายเอกสารเนี่ยเราถ่ายเอกสารบัตรประชาชนประกบหน้ากับหลังด้วยกันมาตั้งนานนะอาจารย์จนเพิ่งไม่กี่ปีมานี้
อ๋อเขาประกาศให้เลิกนานแล้วฮะ
ใช่ฮะ
ห้ามทำฮะ ห้ามทำเด็ดขาด
อืม
ถ่ายเอกสารหน้าหลังบัตรประชาชนด้วยกันเนี่ยขอร้องเลย เขาเลิกทำกันไปนานแล้ว
โอ้อะไร
ประกาศกระทรวงมหาดไทยเลยจะให้อ่านหน้าหลังบอกเฮ้ยคุณดูประกาศกระทรวงมหาดไทยว่าเขาให้เลิกมาทำไปนานแล้ว แต่ตอนนี้ผมว่าได้หมดละ
ครับ
ไม่มีปัญหา
อืม
เลขบัตรประชาชนเนี่ยมันมีหลุดที่อื่นด้วยนะคุณโย
และหลุดไป
หลุดที่ใบขับขี่ครับผม
ฮะ อ๋อใช่
ใบขับขี่ก็มีแล้วก็หลุดที่หน่วยเลือกตั้ง
โอ้โหอันนั้นคือมาเป็นฐานข้อมูลเลยนะ
ใช่แต่ใครมันจะมายืนถ่ายแล้วมันอาจจะผิดระเบียบอะไรบ้างเราก็ไม่ทราบไง
อืม
แล้วประชาชนเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้นะเพราะเราเกิดมาครั้งเดียวใช่ไหม
ครับ
เราได้เลขตั้งแต่เราเกิดเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้นะคุณโย
อืม
เปลี่ยนเลขแบบบางอย่างเนี่ย password เราเปลี่ยนได้แต่บางอย่างต้องไปเกิดใหม่ถึงเปลี่ยนได้เช่นนิ้ว
ครับ
fingerprint scan หรือม่านตาเนี่ยมันต้องเป็นตัวเราเท่านั้นนะ
อืม
มันต้องไปเกิดใหม่อย่างเดียวเลยถึงจะเปลี่ยนได้
ผมนี่ก็คิดอยู่นะอาจารย์ผมคิดว่าเราอาจจะต้องไปถึงจุดหนึ่งที่ทุกคนต้องมีเลขบัตรประชาชนใหม่อะ เพราะ ตอนนี้มันพรุนเหลือเกิน
ใช่มันเป็นอย่างนี้จริงๆมันก็แบบแต่ว่าม่านตาเรากับนิ้วเราแก้ไม่ได้ไง
อืม นะ โอ้โหอันนี้ยิ่งเลยเปลี่ยนไม่ได้เลย
เนี่ยผมแฟนคลับ Apple นะคุณโยใช้ Apple มาตั้งแต่
ครับ
iPhone 3มั้ง
ครับ
เชื่อไหมมันไม่เคยได้นิ้วผมเลย
อ๋อ
ผมไม่เคย authen ได้นิ้วเลย
ครับ
เพราะผมก็ไม่อยากให้เขาเก็บของผมไว้ถูกไหม
อืม
แต่หลังๆเนี่ยระบบเขาอะเขาบอกว่า คุณจะจิ้มนิ้วอะไรไปเนี่ยเราไม่เก็บที่ headquarter ของ Apple นะ
เก็บในเครื่อง
เราเก็บในเครื่องคุณนี่แหละ
ครับ
อันนี้ก็เป็นไอเดียที่มันจ้าบมากเหมือนกันนะ
แล้วเชื่อไหมฮะ
มันก็ทำให้คนรู้สึกดีขึ้นอ๋อแน่นอนแน่นอนมันมีวิธีอยู่แล้วเหมือนกับ PKI อ่ะ
อืม
มันจะมี Public Key Private Key มันมีวิธีอยู่แล้วที่มันไม่ต้องมาเอามือมาซุกขีบ
ครับ
เอาข้อมูล identity เอาม่านตาเอานิ้วเราไปเก็บที่สำนักงานมันคงไม่โง่ขนาดนั้นนะ
อืม
เพราะมันเป็นภาระกี่คนเนี่ยคนเป็นพันพันล้านคนเนี่ย ในโลกอ่ะ
อืม
คนใช้ iPhone ผมว่าเกินพันล้านแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วมันจะเอานิ้วเอาอะไรของคนไปเก็บเหรอ
คือตอนเก็บเนี่ย
ใช่ไหมมันรับผิดชอบไหวเหรอ
ตอนเก็บนี่คงมีปัญญาเก็บฮะแต่โอ้โหตอนหลุดนี่ถ้าเกิดหลุดขึ้นมา
โอ้โห
น่าจะเรื่องใหญ่
เอาสัตว์เจ๊งได้เลยอ่ะใช่ไหม
อืมครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยบอกว่าไอ้เลขพวกนี้เนี่ย มันดูเหมือนไม่สำคัญ
อืม
แต่จริงเลขบัตรประชาชนเลขบัตรเครดิตต่างๆพวกนี้
ครับ
มันคือการพิสูจน์ตัวตนของเราฮะกับระบบ
อืม
เขาเรียก eKYC
อืม
นะเป็น e know your customer นะคือ
ครับ
เขาจะรู้ได้ไงว่าเป็นเราอ่ะ
อืม
เอาง่ายๆเทรดคริปโต
ครับ
นะจำ password อะไรไม่ได้เนี่ยโหเรื่องใหญ่ ต้องเอาบัตรประชาชนมายืน
อืม
แล้วก็ ยืนยิ้มเฉ่ง
<chuckles>
มีกระดาษใบหนึ่ง
ครับ
เอาบัตรประชาชนไปแปะแล้วเขียนตัวใหญ่อะไรเงี้ย
อืม
มันตลกไหมล่ะแค่เอาบัตรประชาชนไปอย่างเดียวก็ไม่ได้อะ
อืม ครับ
เพราะเขาจะดูหน้าเราว่าตรงกับบัตรประชาชนเราไหม
อืม
เหมือนถ่ายรูปติดคุกเลยเห็นไหมเวลาคนติดคุกแล้วถ่ายรูปกันนะ
ครับ
ต้องอย่างนั้นเลยนะถึงจะเทรดคริปโตต่อได้
อืม
เนี่ยคือ eKYC แต่บางที่ไม่มีอย่างนี้เลยนะ บางที่ใส่ username password ทำได้เลยอย่างเงี้ยมันควรไหมล่ะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพวกนี้ผมว่า ไม่จำเป็นอยากให้มันมี exposure ดีกว่า นะ
อืม
ถ่ายบัตรประชาชนใส่เลขบัตรประชาชนเนี่ย ให้เขาไม่รู้เลขเราดีกว่าที่เขาให้เขารู้เอา
อืมเพราะว่าโอ้โห ไม่งั้นก็เรื่องใหญ่เลยนะฮะแล้วก็ทีนี้ เรื่องของบัตรที่ อยู่กับตัวเราแล้วก็เราพยายามรักษาไว้อย่างดีอาจารย์ก็บอกว่าตอนนี้มันมีช่องทางที่หลุดออกไปได้เยอะนะครับหลายคนก็เลยบอกว่า เอ๊ะทำไมคนร้ายถึงมารู้เลขบัตรประชาชนเราคนร้ายรู้ทั้งชื่อทั้งเลขเราคนร้ายรู้ชื่อเลขเรารู้ที่อยู่รู้เบอร์โทรเราอีกนะฮะเรื่องนี้อาจารย์อยากจะบอกยังไงครับ
คือที่มันรู้เลขเราเนี่ยสาเหตุที่หนึ่งคือว่าเลขมันรั่วไป
ครับ
จากการที่เราไปสมัครนู่นสมัครนี่แล้วเราก็ ไปเผลอกรอกในเว็บอีคอมเมิร์ซบางที่เราใส่เต็มเลย
อืม
แล้วเว็บเขาโดนแฮ็ก
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยมันก็รั่วแง่ๆอยู่แล้ว
อืม
แล้วเลขประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเราแก้ได้หรอ
ครับ
แก้ไม่ได้อะใช่ไหมเราก็ต้องรู้แล้วข้อมูลมันก็ leak ไปแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมัน leak กันแบบหลาย site มากเลย
อืม
จนสามารถจะ assume ได้เลยนะว่าข้อมูลของคุณโยและผมเนี่ยไปหมดแล้ว
อืม
ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มือถือ อะไรพวกนี้ผมว่ามันไม่เหลือแล้วคุณโยไปหมดแล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่าไอ้พวกนี้มันจะประกอบร่าง โทรไป call center แล้วเป็นตัวเราได้ไหมอันนี้น่าสนใจ
อืม
ถ้าจะโทรไปโอนเงินไปเปลี่ยนบัญชีไปทำธุรกรรมอะไรลึกๆเนี่ย ซึ่งเจ้าของต้องทำเท่านั้นเนี่ยมันจะเอาทั้งหมดเนี่ย 4-5 ค่าเนี่ยไปตอบที่ call center แล้วมันกลายเป็นเราเลยได้ไหม
อืม
เพราะฉะนั้น call center ของแบงค์ถ้าคุณโยสังเกต
ครับ
ถ้าธุรกรรมสำคัญเนี่ยจะไม่รับ
อืม
จะถามตอบไง 4-5 ครั้งก็จะไม่ยอมให้ทำ
ครับ
คือจะต้องไปทำที่แบงก์อย่างเดียว
อืม อืม
เช่นการเปลี่ยน OTP เปลี่ยนเบอร์เนี่ยไม่ได้เลย
ครับ
ไม่ได้เลยเขายังไงต้องให้ไปกรอกแบบฟอร์มต้อง ไปทำอะไรมันก็มิจฉาชีพมันก็เปลี่ยนเบอร์เราไปเบอร์มันดิ
ครับ
ก็ตายดิ
อืม
คือแบงก์ไทยเนี่ยผมว่าเซียนสุดละ
<chuckles>
เขาเจอมาหมดแล้วเขารู้หมดแล้วว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ ฮะสุดท้ายฮะดังนั้นถ้าเกิดว่ามีใคร ติดต่อเข้ามานะฮะแล้วก็มาสอบถามอะไรเกี่ยวกับเลขไม่ว่าจะบัตรประชาชนบัตรเครดิตอะไรต่างๆตรงนี้อาจารย์มีคำแนะนำกับเรายังไงครับ
ไม่ให้ครับผม ไม่ให้ไว้ก่อน
อืม
ต้องถามแล้วถามอีกเอาไปทำอะไรยังไงความจำเป็นแค่ไหน
อืม
ต้องโหดไว้ก่อนครับต้องใจแข็งไว้ฮะ
อืม
จะกรอกก็ต่อเมื่อมันจำเป็นจริงๆจ่ายเงินสรรพากรทำ e-filing สมัครธนาคารคือธุรกรรมที่คุณหนีไม่ได้อะ
อืม อืม
เป็น part หนึ่งของ contract อะของสัญญาคุณนะคุณกรอกไปเลย
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเว็บอโคจร เป็นอะไรที่เราไปแล้วดูไม่น่าเชื่อถือ ไปดูคอนโดสาวๆบอกว่าเซลล์สาวๆบอกว่าช่วยขอข้อมูลให้หนูหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้ strongly recommend ว่าอย่าเพราะว่า เขาอาจจะเอาไปหลุดที่ไหนไงเราไม่รู้เลยไงถูกปะ
ครับ
เราก็กรอกที่จำเป็นส่วนใหญ่ผมจะกรอกชื่อนามสกุลแล้วก็ ให้เป็นอีเมลแทน
อืม
เบอร์นี้ต้องให้เฉพาะที่จำเป็นเพราะว่าถ้ารู้เบอร์รู้อีเมลนะ ไปแล้วสองนะคุณโย ไปสองค่าแล้วนะ
อืม
เพราะอีเมลมันคือ username เบอร์โทรเผลอๆเป็น password เรียกว่าครบองค์เลย
อืม
เพราะฉะนั้นสองอันนี้ดูไม่น่าจะมีอะไรแต่จริงๆแล้วมี
อืม
ระวังให้จงหนักเลย อีเมลเนี่ยสำคัญมากเลย
ครับอืมอืม
นะครับไม่งั้นเขาก็รู้เราเดี๋ยวว่าเราจะไปไหนทำอะไรเขาแอบมาเขาเราก็เห็นหมดอะ
ครับ
นะ
ได้ครับอาจารย์ก็ วันนี้คือเป็นเรื่องใกล้ตัวมากนะฮะแล้วทุกคนเนี่ยต้องมีบัตรอะไรสักอย่างอย่างน้อยก็บัตรประชาชนนี่แหละนะครับดังนั้นก็ดูแล ตัวเลขต่างๆไว้ให้ดีนะบางทีอาจจะคิดว่าไม่สำคัญแต่จริงๆแล้วมันสามารถจะทำให้ เขาหรือคนร้ายเนี่ยปลอมตัวสวมรอยเป็นตัวเรานะฮะพอสวมรอยบางทียึดความเป็นตัวเราไปเลยนะครับแล้วไม่ได้ยึดแค่ความเป็นตัวเรานะยังยึดทรัพย์สมบัติยึดเงินเราไปด้วยนะครับก็ถือว่ามีความเดือดร้อนได้อย่างรุนแรงทีเดียวนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับที่มาเติมภูมิคุ้มกันทางไซเบอร์ในด้านนี้ให้กับเราครับขอบคุณครับ
ยินดีครับเราพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ฟังสามารถกดติดตามชัวร์ก่อนแชร์พอดแคสต์ได้ที่ Spotify YouTube Google และ Apple Podcast เพื่อสร้างความรู้เท่าทันไปด้วยกันกับเรา ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท